ชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วงเดือนมีนาคมเป็นช่วงที่ดวงชะตามีโอกาสเกิดคู่ค้าขายนะคะ หรือเกิดการลงทุนบางอย่างเกิดขึ้น รวมไปถึงคุณจะมีคู่หุ้นส่วน คู่ธุรกิจนะคะ หรือได้ทำงาน ลงทุนร่วมหุ้นกับใครบางคน สวัสดีค่ะ ดิฉันเกตุมณีพยากรณ์ดวงชะตาวันนี้ก็จะมาทำนายดวงของชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนมีนาคม คลิปนี้ดูได้ทั้งราศีทั้งลัคนานะคะ ก็ทำนายแบบภาพรวมเท่านั้น ดวงชะตาเนี่ยต้องบอกว่าเป็นช่วงที่คุณมีโอกาสที่จะทำการค้าการขายนะคะ หรือได้รับผลประโยชน์ในเรื่องของธุรกิจที่ทำร่วมกันกับ ใครบางคนเกิดขึ้น เช่น ถ้าคุณมีธุรกิจหรือเกิดการลงทุนกับเพื่อน ก็มีโอกาสที่จะมีความโชคดีในเรื่องของผลประกอบการหรือผลกำไรนะคะ ส่วนท่านใดที่ไม่มีการลงทุนร่วมหุ้นใดๆเนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะเกิดคู่ค้าคู่สัญญา คู่หุ้นส่วน หรือเกิดการค้าการขายกับใครบางคน เกิดขึ้นด้วยเช่นกัน หรือจะแปลว่าคุณมีโอกาสมีความโชคดี หรือได้รับผลประโยชน์จาก จากการทำงานที่มันเป็นทีมหรือเป็นกลุ่มนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่คุณเนี่ย ท่านใดที่มีคู่เนี่ยก็มีโอกาสเกิดกิจกรรมทางการงานร่วมกันกับคู่ มีคู่หุ้นส่วนซึ่งมาจากแฟนคุณ จากคู่ของคุณโดยตรงเป็นไปในลักษณะนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่คุณจะ เอาใจไปโฟกัสกับแฟน หรือเอาใจไปโฟกัสกับเพศตรงข้ามมากเป็นพิเศษด้วยเช่นกัน ชาวราศีสิงห์ทำอะไรตรงไปตรงมานะคะ เป็นช่วงที่ ตรงไปตรงมาแล้วก็ทำอะไรทำจริงจัง แล้วก็เป็นช่วงที่คุณจะมีโอ มีโอกาสดีๆในด้านของ ผลประโยชน์ จากกลุ่มคนหมู่มาก ผลประโยชน์จากการ เรื่องผลประโยชน์ต่างๆเนี่ยที่ว่าเป็นกลุ่มเป็นทีมเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะมีความโชคดี ในเรื่องของตนตรงนั้นนะคะ เช่นถ้าทำ นิติกรรมคู่ต่างๆก็มีโอกาสได้ผลประโยชน์ จากการทำการค้าการขายหรือการลงทุนอย่างนี้ก็ได้ด้วยเช่นกัน เงินการเงินการทองเนี่ยก็มีโอกาสได้เงินได้ผลกำไรจากการทำธุรกิจหรือการค้าการขาย หรือคุณมีโอกาสนำเงินบางบางอย่างไปลงทุนเกิดขึ้นด้วยเช่นกัน แล้วก็ ในเรื่องของเงินทองเนี่ยสำหรับท่านที่มีคู่ก็มีโอกาสที่จะ คู่ครองคนรัก หยิบยื่นในเรื่องของการเงินการทองให้ หรือคู่เข้ามาช่วยเหลือทางการเงินการทองเกิดขึ้น หรือเรียกได้ว่าคุณจะมีรายได้มีผลประโยชน์บางอย่าง เข้ามาด้วยเช่นกันมีโอกาสมีเงินคู่ขนานหรือมีรายได้อื่นๆรายได้พิเศษ รายได้เสริมบางอย่างเกิดขึ้นด้วย เพื่อนในเรื่องของเพื่อน มีโอกาสที่เพื่อนสนิทอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยได้ หรือมีโอกาสที่จะมีปัญหาบางอย่างกับเพื่อนบางคน เช่น เพื่อนร่วมงานบางคนทำให้คุณมีปัญหา หรือคุณขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานบางคน หรือจะแปลอย่างหนึ่งว่ามีโอกาสที่จะ เพื่อนที่ดีสำหรับคุณเนี่ยมีโอกาสที่เขาจะห่างหายจากคุณไป เขาไปอยู่ไกลหรือไม่ได้ติดต่อกับเพื่อนสนิทหรือเพื่อนที่ไว้ใจเป็นไปในลักษณะนี้ก็ได้ แล้วก็ ในเรื่องของการคบเพื่อนเนี่ยต้องบอกว่าชาวราศีสิงห์มีโอกาสเจอ เพื่อนที่ไม่ดี นะคะ เข้ามาอยู่แบบมาอยู่ใกล้ๆเรา หรือมีความเดือดร้อนจากเพื่อนไม่ดีจากเพื่อนบางคนเกิดขึ้นแนวโน้มมันมีโอกาสพบเจอมิตรภาพที่ไม่ดีด้วยเช่นกัน ส่วนมิตรภาพที่ดีๆก็มีโอกาสที่จะห่างหาย นานๆทีติดต่อกัน ต่อมา ในเรื่องของ ดวงชะตาเนี่ยเรื่องของความรัก ในเรื่องของบุตรบริวาร บุตรบริวารจะนำความ ทุกข์ใจมาให้หรือมีเรื่องให้ต้องเหนื่อยใจกับบุตรบริวารเช่น ท่านที่มีลูกมีโอกาสมีเรื่องให้ทุกข์ใจกังวลเรื่องลูกคิดมากเรื่องลูก ท่านที่มีลูกน้อง ลูกน้องไม่ได้ดั่งใจลูกน้องไม่เอางานเอาการ หรือมีเรื่องยุ่งยากใจกับลูกน้องบริวาร หรือมีเรื่องยุ่งยากใจกับเด็กกับบุตรด้วยเช่นกัน นะคะ มันจะมีเรื่องให้เดือดร้อนมีหรือมีความลำบากใจกับบุตรบริวารหรือกับลูกกับหลานหรือลูกน้องนั่นเอง หรือบุตรบริวารของคุณจะเจ็บป่วย ถ้ามีสัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยงก็เจ็บป่วยได้ด้วยเช่นกัน ต่อมาดวงชะตายังบอกอีกว่า ช่วงนี้ชาวราศีสิงห์อาจจะมีในเรื่องของ มีในเรื่องของความคิดบางอย่าง อาจจะตัดสินใจผิดคิดผิด ได้ด้วยเช่นกันนะคะ การตัดสินใจบางอย่างอาจจะตัดสินใจผิดคิดผิดหรือทำผิดพลาดได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าคุณจะดำเนินการอะไรใดๆก็ตามเนี่ย ต้อง ปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ ปรึกษาคนที่เขามีประสบการณ์ในด้านนั้นๆมาจึงจะดีและเอามาชั่งน้ำหนักนะคะ อย่าทำอะไรแบบวูบวูบวาม หรือว่าอย่าอย่าทำอะไรที่มัน รวดเร็วเกินไป มีโอกาสที่จะ ดำเนินการใดๆที่มันสำคัญกับคุณแล้วมันมีโอกาสผิดพลาดได้ เสียหายได้ ดวงชะตายังบอกอีกว่า ในเรื่องของ นิติกรรมคู่ต่างๆ การลงทุน หรือการที่มีคู่หุ้นส่วนต่างๆเนี่ยเป็นไปได้ให้ มี สัญญา สัญญาให้ทำสัญญาจะดีกับดวงชะตา มันมีโอกาสที่จะป้องกันในเรื่องของการขัดแย้งแล้วกัน ท่านใดที่มีแบบมีคู่ค้าคู่หุ้นส่วนเนี่ยเป็นไม่ได้ให้ตกลงผลประโยชน์กันให้ดีนะคะ ดวงชะตามันชงมาในลักษณะนี้ ต่อมาในเรื่องของสุขภาพชาวราศีสิงห์ สุขภาพของคุณต้องระวังเกี่ยวกับระบบคอ เจ็บคอ คอเจ็บ ทอนซิล ไทรอยด์ ระบบภายในสตรี ระบบสืบพันธุ์ ด้วยเช่นกัน ต่อมาดวงชะตายังบอกอีกว่า ชาวราศีสิงห์เนี่ยช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่คุณจะมีลาภผลบางอย่างจากเพศตรงข้าม หรือจากคู่ครองคนรัก ท่านที่มีคู่แน่นอน มีคู่เข้ามาช่วยเหลือเรื่องเงินเรื่องทอง มีผลประโยชน์บางอย่างกับคู่ คู่มอบสิ่งดีๆให้นะคะ ส่วนคนโสดเนี่ย ก็จะเป็นในลักษณะที่ว่า ถ้าโสดเลยเนี่ย ยังไงก็ต้องมีแฟน มีคนเข้ามาให้คบหาดูใจ หรือมีเพศตรงข้ามที่มีฐานะ มีขั้น มีตำแหน่ง มีเพศตรงข้ามที่ ที่คอยให้การช่วยเหลือสนับสนุนเกิดขึ้น คนโสดมีโอกาสได้รับการช่วยเหลือจากเพศตรงข้าม หรือจากคนที่ที่ ที่เขาชอบคุณเนี่ย เขาจะให้การเกื้อกูลสนับสนุนคุณในสิ่งที่คุณต้องต้องการ เพราะมีโอกาสมีโชคจากเพศตรงข้าม หรือเพศตรงข้ามให้ ให้คุณประโยชน์ให้ลาภผล ดวงโชว์มาในลักษณะนี้นะคะ มีโอกาสเจอคนที่ดีเข้ามาละกันสำหรับคนโสด เจอเพศตรงข้ามที่ดี มีวุฒิภาวะ หรือเจอใครบางคนที่คุยคุยกันแล้วเนี่ย มัน มันรู้สึกว่ามันโอเค คุยแล้วสบายใจ ก็จะเป็นในลักษณะนี้ด้วย หลักๆแล้วมีเพียงเท่านี้ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยวันนี้ สวัสดีค่ะ